ถ้าไม่ถึงที่ถึงฐานของมันจริงๆหลวงปู่ไม่ได้ออกมาอย่างนี้นะ หลบไม่ได้หลีกไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ต้องได้ออกมาสู้ เมื่อเห็นพระพุทธศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐ ถูกพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลาย หลักธรรมหลักวินัย ที่เลิศที่ประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม พระออกมาก็มาทำลาย ไหนล่ะ ศาสนาที่แท้อยู่ที่ไหน ลองวกมาดูที่ลูกนะ ไหนล่ะศาสนาที่แท้อยู่ที่ไหน วกมาดูลูกเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนให้ทำเครื่องรางของขลังขายเลย นั่นน่ะ พระพุทธเจ้าสอนให้เบิกพระเนตรหรือ พระพุทธเจ้าสอนให้เทศแหล่เทศเสียงเลย พระพุทธเจ้าสอนให้จัดงานในวัดวาอารามหาเงินหาทองเลย พระเจ้าสอนให้ใช้ซองเขียวซองขาวนี่อะไรหาเงินหาทองกฐินผ้าป่างั้นเลย ศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐก็ถูก พวกเราที่เป็นชาวพุทธในนามทำลายไปเรื่อยๆ สิ่งที่ใช่ก็ว่าไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ใช่ก็ว่าใช่ นั่นแหละมันก็เลยเป็นดังที่เห็นนั่นแหละ ไม่มีใครทราบ มันก็ต่อกันมากี่ยุคกี่สมัยแหละ ตั้งแต่โบราณกาลที่ผ่านพ้นมา ไม่ใช่ธรรมดา มันก็เป็นประเพณีนี้ต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลานลูกหลานก็ประพฤติปฏิบัติต่อกันมาโดยไม่ทราบเลยว่าพุทธศาสนาสอนแบบไหน แต่เห็นเทศแหล่เทศเสียงก็ว่าจะได้บุญ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เห็นทางเพื่อหลังของขลังขายก็ว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระผู้พิเศษ กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนั่น เราก็คิดกันไปอย่างนั้น เพราะเราก็ไม่รู้เรื่องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรามันก็พอกันนั่นแหละลูกเนี่ย หลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็เป็นมาก่อนเรื่องของเรื่องมันนะ แต่นี้เรารู้แล้วนี่เราจะไปทำกับหมู่กับพวกเลย รู้แล้วขืนทำลงนี่หนักนะ ถ้าไม่รู้ ทำไปแล้ว ยังไม่มีเจตนาลามกจกกระเปียดเท่าไหร่พอที่จะออกที่จะถอนได้ พอที่จะกลับเนื้อกลับตัวใหม่ได้ แต่ถ้ารู้อยู่ขืนทำลงนี่หนัก หลายล้านเท่า นี่ความเคารพนี่ ถ้าความเคารพมันไม่มีนี่มันก็ทำได้หมดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับอาบัติเล็กๆน้อยๆก็ไม่สนใจนี่ ไม่ได้มีความเคารพในศาสนาตัวเองเลย ทำยังไงกูจะมีลาภจากการความสรรเสริญเดือนดอ ทำยังไงคนจะมากราบมาว่าเยอะ ลาภสักการะจะไหลมาเทมา ไม่คิดถึงศาสดาตัวเองเลยว่าเป็นยังไงนั่น เห็นไหมล่ะ พ่อจะมีความรู้สึกยังไงบิดาจะมีความรู้สึกยังไงพระเจ้าจะมีความรู้สึกยังไง เรานี่ทำยังไงจึงจะมีลาภสักการะความสรรเสริญเดินยอจะเป็นพระที่เด่นดังเราคิดกันไปแบบนั้นไปเลย มันก็เลยเป็นประเพณีต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย แก้ไขไม่ได้ พอเราออกมาจึงเป็นผู้ผิด เดี๋ยวพอแกะดำหลวงพ่อน้อยเป็นแกะดำ เห็นไหมล่ะ โอ้อวดตัวเองว่าเลยว่าประเสริฐ หมู่ไม่ดีทั้งหมดอ่ะ กันไหนที่เราบอกว่าหมู่ไม่ดี เราพูดถึงแต่เรียกเราพูดถึงแต่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนานั้น หมู่คณะที่เลือกที่ประเสริฐเราก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนี่ พระแม่กุจารพระเถระเถระเหมือนพระองค์สังฆราชผู้เลิศผู้ประเสริฐเราก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจะว่าไง นั่นเรื่องของมันนะ คนฟังทำไม่เป็นก็หาเรื่องเราอีก เราก็ไม่สะทกสะท้านอีกล่ะ เพราะเราเจตนาดี เจตนาบริสุทธิ์ ไม่ใช่เจตนาลามกจกกระเปด พระเจ้าแต่ยังไงเราก็อย่างนั้นนั่น มันก็ลงตัวนั้นลงตัวนั้น ใครจะว่าใครจะหาเรื่องโอ้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ เราทำดีหรือยัง ทำถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสดาหรือยัง อ่อนน้อมถ่อมตนไหม เปรียบตัวเองเหมือนผ้าขี้ริ้วหรือไม่ ทำลายการปรุงการแต่งสังขารขันธ์ได้หรือยัง ไม่ให้มันฟุ้งซ่าน ไม่ให้มันนึกมันตึงมันตองในทางที่ผิดธรรมผิดวินัย ไม่ไปตามความคิด ต่างอันต่างอยู่ความคิดสักแต่ว่าความคิด จิตสักแต่ว่าจิตใจสักแต่ว่าใจ ไม่ไปก้าวก่ายกัน เป็นธรรมชาติในการปรุงการแต่ง ไม่ใช่เราอีกแล้ว ถ้าเรายังทำไม่ได้โอ้ยนานอักโข ทำสมาธิเหมือนสัตว์เดรัจฉาน คิดว่าตัวเองผู้พิเศษมันก็เต็มโลกเต็มสงสาร นั่นแหละว่าสมาธิแบบสัตว์เดรัจฉาน รักษาศีลแบบสัตว์เดรัจฉาน ทำสมาธิเหมือนสัตว์เดรัจฉาน นกบางประเภทมันก็ยืนขาเดียวอยู่นานๆมันมีสมาธิ นกกระยางนกพวกนั้น ยืนขาเดียวจ้อง เห็นไหมล่ะ ไม่กระพริบตา เหมือนกับ วัสดุหนึ่งที่ไม่มีชีวิต เพื่อ หาวิธีการที่จะจับ เหยื่อ ที่อยู่ในน้ำนั้น นี่สมาธิแบบสัตว์เดรัจฉาน มันนิ่งได้ เป็นหลายนาทีเป็นชั่วโมง ยืนขาเดียวอย่างนั้นนิ่งอยู่อย่างนั้น ลองมาพิจารณาดูที่ นั่นแต่ว่าเจตนามันเป็นเจตนาลามก เป็นเจตนาทำปาณาติบาต นั่นแหละจึงว่าเป็นทำสมาธิแบบสัตว์เดรัจฉาน พวกแย้ นี่พวกกบพวกเขียดดูที่มันทำสมาธิมัน เป็นหลายเดือนกว่าที่จะออกจากรู เก่งไหมล่ะ ถ้าพูดถึงการทำสมาธินี่พวกเรานี่แพ้พวกสัตว์เดรัจฉานมัน นั่งไม่กี่ชั่วโมงเราก็เหนื่อยแล้ว เดินไม่กี่ชั่วโมงเราก็เหนื่อยแล้ว แต่สมาธิของพระพุทธเจ้าสมาธิที่มีปัญญาแฝงอยู่ตลอดที่เรียกว่า ภาวนามยปัญญาที่เป็นปัญญาอิงสมาธิ ไม่ใช่สมาธิหัวต่อ เดินจงกรม เดินเพื่อให้เกิดปัญญา เดินเพื่อให้มีสติ เมื่อมีสติแล้วปัญญามันก็เกิด ถ้าไม่มีสติปัญญามันก็ไม่เกิด เดินไปเดินไปเดินไปเวลามันเปี้ยมันเพลีย เมื่อปัญญาไม่เกิดมันก็ออกจากทางจงกรม ถึงเวลาตอนนั้นที่ชั่วโมง มันก็ออกจากทางจงกรมหรือนั่งภาวนาอยู่มันก็ออกจากการนั่งที่ภาวนาออกจากที่ภาวนา มันนี่ปัญญาเกิดขึ้น มันก็เหมือนสมาธิที่พวกสัตว์เดรัจฉานที่มันกระทำ สมาธิของพระพุทธเจ้าเป็นสมาธิที่มีปัญญาแอบแฝงอยู่ ศีลสมาธิปัญญาจึงอยู่ร่วมกัน แยกกันไม่ได้ เมื่อไม่มีปัญญาก็ทำสมาธิไม่ได้ เมื่อไม่มีสมาธิก็ทำปัญญาไม่ได้ ศีลสมาธิปัญญาจึงไป หมุนเข้ากันเป็นเชือกเส้นเดียว แยกกันไม่ได้ ใครจะแยกเฉพาะปัญญาก็ไม่ได้ ใครจะมาแยกสมาธิโดยถ่ายเดียวก็ไม่ได้ ใครจะแยกศีลโดยถ่ายเดียวก็ไม่ได้ ศีลสมาธิปัญญาจึงไปร่วมกัน เนี่ยเรียกว่ามรรคแปด จึงจะสามารถเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ ยิ่งปฏิบัติไปยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน ยิ่งปฏิบัติไปยิ่งไม่ต้องการอะไร นี่ทางมันถูกใจที่มันกระเสือกกระสนดิ้นรนเพราะตัณหา ปฏิบัติไปเรื่อยปฏิบัติไปเรื่อยตัณหาความทะเยอความ เห็นไหม เมื่อตัณหาความทะเยอทะยานอยากเบาลง กำลังของธรรมก็ สูงขึ้นมาเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆ โดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆสว่างขึ้นมาเรื่อยๆ ตัณหาความทะเยอทะยานอยากก็ค่อยลดลงลดลงไปเรื่อยๆแต่ตราบใดที่ตัณหาความทะเยอทะยานอยากยังออกหน้าออกตาธรรมะก็แสงริบหรี่ ปฏิบัติไปเถิด100 ปีพันปีหมื่นปีแสนปี30,000 ปีเหมือนชัมพูกะก็ไร้ประโยชน์ไม่มีผลใดๆ ปัญญา ของพระผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น สมาธิอบรมปัญญา ปัญญาอบรมสมาธิ หมุนกันเป็นเกลียวอยู่อย่างนั้น ศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญา เห็นไหมล่ะ ปัญญา อบรมศีล ศีลอบรมสมาธิ สมาธิอบรมปัญญา ปัญญาอบรมสมาธิ สมาธิ อบรมศีล หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา ความทะเยอทะยานอยาก พูดอยากแสดง มันก็ไม่มีส่งผลขึ้นมา มันเหลือแต่ว่าเหลือไว้แต่ ความ เงียบสงัดสงบ ไหนล่ะไอ้ความทะเยอทะยานอยาก มันมาอย่างไง มันไปไหนล่ะ นั่นแหละคือการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ มันเป็นปกติ ถ้าไม่มีศีลก็สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจไม่ได้ ถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่สามารถสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจได้ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจได้ ศีลสมาธิปัญญาจึงเปรียบเสมือนเชือกเส้นเดียว แต่เป็นเชือกสามเกลียว รวมกันเป็นเส้นเดียว หมุน เข้ากันอย่างแน่นหนาถาวรขาดเส้นหนึ่งเส้นใดไม่ได้ ต้องเสมอกัน ศีลสมาธิปัญญาต้องเสมอกัน ปัญญาจะเกินกว่าสมาธิไม่ได้ สมาธิจะเกินกว่าศีลไม่ได้ ศีลสมาธิปัญญาจึงเสมอกันไปหมด นั่นเองจึงเรียกว่ามรรค สมังคีมรรคสามัคคีกัน ถ้าไปได้แบบนั้น ความสุขก็จะเกิดในภาคปฏิบัติ เนี่ยทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้ก็ดังที่เห็น พอเราธรรมะ ที่เทออกแสดง กลับเป็นผู้ผิดไปเสีย